เอมมี่ Channel นะครับในช่วงบ่ายๆที่กำลังจะเข้าสู่ยามเย็นนะครับอาจารย์เอมมี่วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับในวันเกิดนะครับเรามานมัสการหลวงพ่อโตนะครับที่วัดชัยโยนะครับวัดชัยโยนะครับเป็นวัดที่สมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านเคยมาสร้างองค์พระมหาพุทธพิมพ์ไว้นะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับศิลปะการสร้างโบสถ์เนี่ยจะเป็นหน้าต่างแบบโกธิกนะครับแบบตะวันตกนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า องค์พระใหญ่มากนะครับคนจีนก็จะให้สมญานามว่าเป็นซัมบะกงเมืองอ่างทองหลวงพ่อโตซัมบะกงเมืองอ่างทอง คนจะนิยมมาขอพรในเรื่องโชคลาภวาสนาใครเคราะห์ไม่ดีดวงไม่ดีคนก็จะนิยมมาไหว้หลวงพ่อโตนะครับให้ปัดเคราะห์ทุกโศกโรคภัยออกไปนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเช่นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาเมืองอ่างทองเนี่ยอย่าลืมนะครับมาวัดชัยโยวรวิหารนะครับมานมัสการหลวงพ่อโตหรือพระมหาพุทธพิมพ์นะครับ ก็จะทำให้คุณมีความสบายจิตกายสบายจิตใจขึ้นเดี๋ยวเราไปนมัสการท่านกันนะครับ เอาแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นพระมหาพุทธพิมพ์นะครับเป็นพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับหลวงปู่โตวัดระฆังเนี่ยก็เป็นคนสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ถือว่าเป็นหลวงพ่อโตซาบะกงเมืองอ่างทองเนาะก็อยุธยาก็จะมีหลวงพ่อซาบะกงเนาะที่วัดพนัญเชิงอันนี้ก็จะเป็นซาบะกงเมืองอ่างทองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาอ่างทองเนี่ยก็อย่าลืมนะครับมาอยุธยามาอ่างทองเนี่ยก็อย่าลืมมาแวะวัดชัยโยเวลาเรากลับไปเราก็จะทำอะไรเนี่ย ชีวิตก็จะได้แบบว่ารุ่งเรืองถูกหวยก็ได้ชัยโยทุกงวดทุกงวดนะอันนี้แล้วแต่คนนะแล้วก็ศิลปะหน้าต่างก็จะเป็นแบบตะวันตกแบบโคติกนะครับคือจะมีการใช้แสงจาก หน้าต่างเนี่ยลงมาสู่องค์พระก็จะทำให้รู้สึกมีถึงความสว่างแล้วก็มีความคลาสสิกเป็นศิลปะตะวันตกผสมผสานกับศิลปะไทยแล้วก็บานประตูเนี่ยก็จะเป็นศิลปะจีนนะครับนะผสมผสานเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครมาเมืองอ่างทองอย่าลืมนะครับมาวัดชัยโยวรวิหารนะครับกราบหลวงพ่อโตสาวกงเมืองอ่างทองกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ ITHABB นะครับ TONGNUEASUK สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ